โอ้มาเรามาเถิดพวกเราอย่ามัวนั่งเศร้าร้าวร้อนสวงใน มาเรามาเถิดทุกคนเรามาปลดหนี้สินที่รำคาญใจ มาเรามาเถิดวันนี้ลงทุนเพิ่มค่าเพื่อให้มีกำไร เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล
วัตถุนิยมกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะคะ มักจะมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นตามมาด้วย ขณะที่รายได้นั้นก็ยังคงเท่าเดิมคำถามคือแล้วจะทำยังไงดี ทางออกที่ง่ายที่สุดในยุคสมัยนี้ก็คือการใช้บัตรเครดิต หรือบัตรกดเงินสดนั่นเองค่ะ เพราะแค่หยิบรูดเซ็นก็จะซื้ออะไรให้ชีวิตมันดูง่ายดายซะไปหมดนะคะ รูดก่อนจ่ายทีหลังใครๆก็ชอบ แต่ว่าถ้ารูดแล้วไม่มีเงินจ่ายเนี่ยสิคะปัญหาตามมาไม่รู้จบอย่างแน่นอนค่ะ ใครไม่เคยเจอกับตัวเองก็คงไม่รู้นะคะว่าการเป็นหนี้บัตรเครดิตนั้นมันทุกข์ทรมานแค่ไหนค่ะ เพราะว่าจะชำระเป็นเงินก้อนก็ไม่มีเงินพอนะคะ ต้องผ่อนแค่ขั้นต่ำแล้วก็ต้องเป็นงูกินหางไปเรื่อยๆ หรือไม่นะคะก็ไม่สามารถรูดเพิ่มได้เพราะว่าวงเงินเต็มแล้ว วันนี้ค่ะเงินทองต้องวางแผนและชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกับมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งที่เคยมีประสบการณ์เป็นหนี้บัตรเครดิต แต่เขาก็สามารถผ่านพ้นจุดนั้นมาได้ทำได้ด้วยวิธีไหนเดี๋ยวไปดูเทคนิคการพิชิตหนี้บัตรเครดิตกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เฟิร์นอยู่กับคุณพลอยนภัสเกรียงธนพงศ์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ด้านบัตรเครดิตนะคะ ทั้งในแง่ลบนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นด้วยการจัดการกับมันจนตอนนี้มีชีวิตที่ดี แล้วก็ใช้บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาดแล้วด้วยมาคุยพร้อมกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณอุ้มละกันนะคะให้คุณอุ้มเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้ทำอาชีพอะไรคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ทำอาชีพเดียวด้วยใช่ไหมคะเล่าให้ฟังถึงไลฟ์สไตล์หน่อย
โอเค ค่ะก็คือตอนนี้อุ้มก็ทำงานสองที่ก็ปัจจุบันก็เป็น
ค่ะ
Senior Sales Executive อยู่ที่เมเจอร์นะคะดูแลเรื่องกิจกรรมเหมารอบเหมาลงสัมมนาพื้นที่ทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็อีกงานหนึ่งก็เป็นงานที่ร้านซินเซนี่แหละค่ะก็เป็นพาร์ทไทม์ในส่วนของบัญชีดูแลบัญชีให้กับนายอะค่ะ
อือหือ อืม แบ่งเวลายังไงคะ
ก็ ส่วนงานพาร์ทไทม์นี่ก็จะมาเป็นแบบหลังจากเวลางานประจำอะนะคะก็
อืม
จะเพิ่มเวลาหลังจากช่วงหลังเลิกงานอะไรเงี้ยค่ะมาช่วยดูแล
ค่ะ อ๋อก็คือทำงานจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนกับคนทั่วไปเนาะแล้ว
เหมือนทั่วไป
<laughs> จะได้ไม่ต้องทำงานหนักมากเกินไป
<laughs> ใช่ค่ะ
ทีนี้เรื่องของครอบครัวล่ะคะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าหรือว่ามีพี่น้องกี่คน
อ๋อ อ๋อตอนนี้คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเสียไปแล้วค่ะ เรามีพี่น้องทั้งหมด4คน
อืม
เป็นพี่คนโตแต่ว่าก็ไม่ต้องดูแลน้องๆนะคะ
ค่ะ
น้องๆก็ทำหน้าที่มีอาชีพการงานกันทุกๆคน แต่ว่าที่ต้องดูแลก็คือต้องดูแลลูกสาว2คนเป็น
อ๋อ
single mom
อ๋อเหรอโอ้ลูกสาวสองคนเลยเหรอคะโอ้โห
<laughs> โอเค ใช่ค่ะ
อายุกี่ขวบแล้วคะสองคนนี้
ลูกสาวคนโต15ค่ะ คนเล็ก8ขวบ
โอ้ โหโตกันแต่ว่าพี่ก็ดูแลน้องได้เนอะเพราะอายุห่างกันพอสมควรแล้วอย่างนี้นอกเหนือจากเวลางานที่ทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วนะคะเสาร์อาทิตย์หรือว่าเวลาว่างเนี่ยใช้ไปกับอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ถ้าตอนนี้วันเสาร์นี่ก็คือเรียนปอโทอยู่ที่มหาลัยรามคำแหงนะคะแล้วก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างก็กินข้าวดูหนังฟังเพลงเหมือนมนุษย์ปุถุชนทั่วไปค่ะ
โอ้ อืม <laughs> ไปกับลูกๆด้วยป่ะคะอ่า
<laughs> ใช่ค่ะก็วันอาทิตย์นี่ก็แบ่งเวลาให้ลูกให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยิ่งถ้าช่วงปิดเทอมแบบนี้ก็ถือว่าต้องใช้เวลากันเต็มที่เหมือนกันเอาแล้วถ้าตอนนี้ปิดเทอมใครช่วยดูลูกๆทั้งสองคนล่ะคะ
นู่น ใช่ค่ะ อ๋อตอนนี้คือเราอยู่กับเป็นครอบครัวใหญ่พอสมควรเพราะว่าอยู่กับคุณน้าแล้วก็คุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูดูช่วยๆกันก็มีน้าช่วยดูแลลูกๆให้
อื ม <laughs> ค่ะว่าจะได้ไม่เหงาด้วยเนาะเด็กๆสองคนเลยแล้วปกติเนี่ยเวลาเราใช้จ่ายนะคะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีการจัดสัดส่วนเงินยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ <laughs> ก็เงินของเราที่หามาได้ค่ะอันดับแรกเลยเราต้องแบ่งไปออมก่อนพอหลังจากการออมเราก็จะแบ่งว่าเดือนหนึ่งเราจะใช้เท่าไหร่ในส่วนของลูกเท่าไหร่ของเราเท่าไหร่แล้วเราก็จัดสรรให้ลงตัวค่ะ
อืม อืม ค่ะ
อย่างเช่นแบบสมมติรายได้ประมาณ20,000ของเราตอน2-30,000อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าฮะ
ก็แบ่งออกไปส่วนหนึ่งออม20%ก็ประมาณ6,000 อะไรเงี้ยค่ะก็จะเหลืออีก80%ที่เราจะต้องแบ่งไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันสัก 50%แล้วส่วนอีก30%อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายทางสังคมทั่วไปอะไรเงี้ยก็มีบ้างต้องกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม แล้วเวลาออมนี่เราออมรูปแบบไหนคะฝากเงินไว้หรือว่าเริ่มลงทุนแล้ว
เป็นการฝากประจำก่อนค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ลงทุนอะไร
อืม ค่ะแต่ก่อนที่จะแบ่งสรรปันส่วนเงินได้แบบนี้ก็เคยมีความรู้สึกที่ไม่ดีเหมือนกันเกี่ยวกับการใช้เงินใช่ไหมคะเป็นประสบการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยดีนักเล่าให้ฟังหน่อยสิคะเรื่องอะไร
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เมื่อประมาณปี4142ที่เป็นยุคที่แบบ
อืม ต้มยำกุ้งไครซิสเลย
ช่วงใช่ค่ะแล้วก็เรื่องการใช้บัตรเครดิตเขาจะอนุมัติดีมาก
อ่าฮะ
ไม่ได้ดูว่าฐานช่วงนั้นเงินเดือนก็จะน้อยนิดนึงเพราะทำงานที่เดียวแล้วก็เป็นงานประจำไม่ได้เป็น
อืม ค่ะ
งานที่สามารถเพิ่มรายได้ให้ตัวเองหรือเพิ่มศักยภาพตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นงานประจำเป็นรายได้ตายตัว
อือหือ
เราก็ได้บัตรเครดิตมาจ้ะก็ใช้เลยอยากซื้อ
ตอนนั้นทำไมถึงอยากมีบัตรเครดิตเลยคะใบแรกของเราเนี่ย
ก็เหมือนเห็นคนอื่นเขาก็มีกันแล้วแบบใช้จ่ายมันก็ง่ายคล่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วพอเราได้บัตรเครดิตมาด้วยความที่เราไม่ได้วางแผนเนาะเราอยากได้อันนี้เราก็ซื้ออยากได้อันนี้คิดว่าพอสิ้นเดือนมาเดี๋ยวก็ค่อยเอาไปจ่ายอะไรอย่างงี้
อ่า อืมคือนึกว่ามันเป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้จ่ายเงินได้มากขึ้นแต่จริงๆแล้วลืมว่าเฮ้ยเราก็ต้องชำระหนี้บัตรเครดิตด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้ ใช่แล้วก็ได้ ใช่เราก็มีรายจ่ายอย่างอื่นอีกที่เป็นรายจ่ายในชีวิตประจำวันที่เราไม่ต้องมันใช้บัตรเครดิตไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ่า อืม
ก็เลยแบบเออก็เลยเป็นที่ปัญหาพอกมาเพราะว่าพอ ได้บัตรเครดิตมาก็รูดรูดรูดจนเต็มวงเงินแต่ว่าการจ่ายคืนของเรามันจ่ายแบบแค่ขั้นต่ำมันก็ไม่ได้แบบ
อื ม
ลดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าดอกเบี้ยมันก็มีเนาะในส่วนของบัตรเครดิต
อืมอืมที่ ค่ะตอนนั้นมีบัตรเครดิตกี่ใบคะย้อนไป
2-3ใบอะค่ะ
โอ้โหไม่น้อยเหมือนกัน
<laughs> ไม่น้อยค่ะ
ก็เลยเป็นที่มานะคะแต่จริงๆรายละเอียดเชิงลึกเนี่ยเดี๋ยวเราอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังลึกกว่านี้อีกนะคะจะได้รู้ว่าทำไมต้องจ่ายขั้นต่ำและ 2-3 ใบนี้ในรอบของการชำระบิลตรงกันไหมหรือว่าเอาใบโน้นมาโปะใบนี้หรือเปล่าแล้วผ่านพ้นช่วงเวลาแบบนั้นมาได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวคุณอุ้มยังอยู่กับเราช่วงหน้าแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันสักครู่เดียวค่ะคุณอุ้มเริ่มเป็นหนี้บัตรเครดิตได้ยังไงอะคะ
ค่ะ
มีวิธีบริหารจัดการหนี้บัตรเครดิตแบบไหนบ้าง คงไม่มีใครจะ happy กับการเป็นหนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหรือหนี้อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเป็นหนี้แล้วเราจะมีวิธีบริหารจัดการยังไงให้หนี้สินเหล่านี้หมดโดยเร็วที่สุดหรือเสียดอกเบี้ยน้อยที่สุดช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล